Music licensing reimagined.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนุ้ยและพี่หนึ่งนะคะ
หนึ่งครับ
บอกเลยว่ามาเจอกันที่ร้านแตงโมคาร์ของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราขออนุญาตแนะนำสถานที่ของเราก่อนเนาะอยู่ที่ถนนสวนผัก
Artlist.io.
43 นั่นเองนะคะ มาไม่ถูกยังไงติดต่อนุ้ยติดต่อพี่หนึ่งได้เลย และอย่างเช่นเคยค่ะ เราก็มีโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็รถสวยๆ เข้าใหม่อัปเดตเลย มาแนะนำลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้พี่หนึ่งมาแนะนำว่าวันนี้พี่หนึ่งจะมารีวิวรถอะไรให้ลูกค้าฟังนะคะ เชิญพี่หนึ่งเลยจ้า
Music licensing reimagined.
วันนี้นะครับก็จะนำเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้ปี
ค่ะ
2012 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะครับเป็นตัว E สวยเลยครับสวยนะครับแล้วก็มีชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันสีนี่นะครับบอกได้เลยว่าริ้วรอยไม่มีนะครับแล้วราคานะครับบอกได้เลยว่า สะกิดใจมากราคานี้
โอ้โห ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าเฮ้ยถ้าราคาถูกเนี่ยติดแก๊สแน่เลย
ไม่ติดครับ
แล้วเคยเป็น
Artlist.io.
Taxi มาหรือเปล่า
ไม่เคยครับเพราะว่าเอกสารนะครับรถถ้าเคยเป็น Taxi นะครับมันก็จะหลีกเลี่ยงที่ว่า ในเล่มไม่ได้มันจะต้องปั๊มนะครับในเล่มหน้า18นะครับเป็นรถสาธารณะนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะลูกค้าค่ะ
แต่คันนี้นะครับเป็นรถ ไม่ Taxi นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสภาพนะครับ
Music licensing reimagined.
สวยๆนะครับคันนี้ปี 12 ขายเพียง
239,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะฟังไม่ผิดอีกรอบนะคะ 239,000 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้นะคะกับโปรโมชั่นดีๆและบอกเลยว่าผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะหาที่ไหนไม่ได้แล้วเนาะที่รถสภาพเดิมๆไม่ติดแก๊สนะคะและที่สำคัญลูกค้าค่ะผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นและเรายังมีโปรโมชั่นดีๆอีกนะพี่หนึ่งนะ
ใช่ครับผม
Artlist.io.
โปรโมชั่นของร้านเรา
เรานะครับก็จะมีนะครับตอนนี้นะครับช่วยผ่อนนะครับช่วยผ่อน6เดือน
ถูกต้องลูกค้า
นะครับผ่อน 4,000 กว่าบาทช่วยผ่อนอีก
ช่วยผ่อนอีก
นะครับ6เดือนแล้วก็มีขับฟรีนะครับอีก90วันนะครับ
โอ้โห
ก็บอกได้เลยนะครับว่าถ้าตก 4,000 กว่าบาทก็ตกวันละ 100 นิดๆวัน
Music licensing reimagined.
เนาะ
ละ100นิดๆบางทีค่ารถนะครับก็ถือว่ามาจ่าย ค่ารถคันนี้นะครับแล้วก็เราไปไหนมาไหนนะครับสะดวกสบายนะครับ
ใช่ เนาะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเดินทางแบบแออัด
ใช่แล้วนี่ก็จะสงกรานต์แล้วลูกค้าขาหารางวัลชีวิตให้กับตัวเองเนาะบอกเลยว่าใครยังไม่หารางวัลชีวิตนะคะให้กับตัวเองนะปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งนะคะลูกค้าขาจัดเลยคันนี้
นะครับ
239,000 บาทกับ Toyota Altis นะคะ ปี 2012 นะคะ 1.6e
ถูกต้องนะครับ
เนาะพี่หนึ่งอ่ะมาดูสเปคกันหน่อย
นั้นเราไปดูรถดีกว่านะครับไปดูรถกันสภาพนะครับเป็นยังไงนะครับดูกระจังหน้านะครับนี่คือชุดแต่งนะครับมันทำให้ดูแบบโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับสวยงามนะ
ค่ะ ค่ะ และตรงนี้ล่ะคะพี่หนึ่งคะ Duo VVTi นี่คืออะไรเอ่ย
ใช่ครับ มันเป็น เกี่ยวกับเรื่องวาล์วนะครับวาล์วที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Toyota นะครับเป็นวาล์วอัจฉริยะนะครับผม
โดยตรง นะคะอ่ะและนะคะเราก็ยังมีในส่วนของกันศาสตร์นะคะเราก็ยังมีกันศาสตร์ให้ลูกค้าด้วยติดของออติสโดยตรงเลย
กันศาสตร์นะครับ ถูกต้องนะครับ
เนาะอ่ะมาดูภายในกันหน่อยค่ะพี่หนึ่ง
ดูนะครับเป็นสีเบจนะครับสะอาดจริงๆบอกได้เลยนะครับว่าสวยงามนะครับ
ใช่ในราคานี้เนาะพี่หนึ่งเนาะ 1 ใน
ค่อนข้างจะสะอาด ใช่ครับผม
100จริงๆลูกค้าขาที่จะได้ความสะอาดและก็ความคุ้มค่ากับราคาเท่านี้ที่ร้านแตงโมคาร์เท่านั้น
และอีกอย่างหนึ่งครับน้องนุ้ยที่ชอบรถรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันโคตรทนโคตรอึด
ใช่ ถูกต้อง
โคตรทนโคตรอึดและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดถึงเวลาที่จะ maintenance อะไรโคตรถูก
นุ้ยบอกเลยนะลูกค้านะคะที่ใช้ Toyota Altis เนี่ยกล้าการันตีได้เลยนะลูกค้าขาซื้อง่ายขายคล่องอะไรหาง่ายนะคะและที่สำคัญเข้าอู่ไหนก็ได้
ถูกต้อง อู่ทุกอู่ต้องทำรถรุ่นนี้เป็น
ต้องซ่อมได้
เพราะถ้าอู่ไหนซ่อมไม่เป็นผมบอกได้เลยว่า
ไม่ใช่อู่
ถูกต้องเพราะมันเป็นรถที่ซ่อมง่ายมากและอะไหล่โคตรถูกนะครับ
ใช่ค่ะ
บอกได้เลยนะครับว่าท่านลูกค้าครับบางทีเราซื้อรถหนึ่งรุ่นนะครับ อาจจะราคาไม่สูงจริงนะครับเป็นรถที่ยี่ห้อแปลกๆนะครับแต่อะไหล่หายากอะไหล่แพง
ค่ะ แล้ว ค่ะ
นะครับบอกได้เลยว่าไม่คุ้มถ้าเราเอาไปรถไปใช้ในชีวิตประจำวันผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาทแนะนำเลยครับคันนี้มีดีแน่นอนและเข้ามาดูท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ
มาดูชุดแต่งกันต่อพี่หนึ่งกับสเกิร์ตรอบคันแล้วยังมีตัวสปอยเลอร์มาด้วย
ใช่ครับ นี่สวยๆเลยนะครับ
นะคะสปอยเลอร์ตัวนี้นะคะจะติดในส่วนของไฟเบรกดวงที่3ด้วย
ถูกต้อง
นะคะลูกค้าขาคือมาให้ครบเซตเลยออกไปเนี่ย 4,000 กว่าบาทผ่อนเท่านั้นลูกค้าไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะคะสามารถผ่อนขับสบายๆเลยถูกกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์อีกนะพี่หนึ่ง
นะ ใช่ครับ ผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับยังผ่อนแพงกว่านี้นะครับพวก X มง X Max นะครับ
เอาเป็นว่าน้องไอทีเราผ่อนกี่บาท
ก็
ที่ผ่อนอยู่
<laughs> เกิน
ยังแพงกว่าราคารถออติสเราอีก
ฝนตกเปียกไหมเปียกอันนี้ฝนตกไม่เปียกนะครับ
เปียก แดดร้อน
เปิดแอร์เอา
เป็นยังไง
นะครับบอกได้เลยว่าสุดยอด
บอกเลยนะอ่ะไอทีไปเปลี่ยนนะมาซื้อคันนี้แทนนะอ่ะ
แล้วดูนะครับ โครเมียมนะครับไม่มีนะครับขี้มงขี้บางวันนะครับเงาวับสะดุดตาแน่นอนนะครับ
สวยมาก
สวยจริงๆตัวจริง
เซ็นเซอร์ถอยก็มี
อยากให้เข้ามาดูตัวจริงครับ นะคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าท่านมาดูนะครับผมกลัวจะรีบจับจองไม่ทันนะครับ
ใช่นะคะแล้วคันนี้ที่สำคัญรถบ้าน
ถูกต้องครับ
ซื้อกับแตงโมคาร์ของเราถ้าเป็นรถบ้านยังไงพี่หนึ่ง
เราฟรีแวตไปเลยครับ
ไม่มีแวตค่ะ 7% เราไม่คิดนะคะในราคา 239,000 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อ
จ้ะ
มองมุมไหนก็สะดุดตาเหลือเกินนะครับ
อ่ะ
พอยิ่งฝั่งคนขับอีกโอ้ยได้เกียร์ออโต้ตอนแรกนึกว่าราคานี้เกียร์ธรรมดา
ใช่พี่หนึ่ง
นี่มันเกียร์ออโต้
แล้วเกียร์นะคะเครื่องยนต์ทุกอย่างเป็นตัวเดิมไม่มีการเปลี่ยนเนาะวิทยุนะคะจะเป็นของศูนย์
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลย
ติดรถมาเลย นะครับแล้วดูนะครับสีนะครับดูนะครับ ดูเม็ดองเม็ดอาร์คโอ้โห ตายแล้วชัดเจนซะขนาดนี้นะครับดูนะครับสวยงามมากนะครับนี่คือบ่งบอกนะครับว่ารถเดิม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับเหมาะสมกับราคานี้ไหมผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มครับน้องนุ้ยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะไม่ต้องเชื่อพี่หนึ่งไม่ต้องเชื่อหนุ่ยค่ะลูกค้าค่ะเข้ามาดูที่ร้านแตงโมคาร์ของเราลูกค้าจะเห็นว่ามันจริงอย่างที่เราพูดจริงๆในราคาแค่นี้ลูกค้าค่ะผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทนะและยังได้โปรช่วยผ่อน6 เดือนนะคะสูงสุดนาน6 เดือนขับฟรีสูงสุดนาน90 วันลูกค้าค่ะโปรโมชั่นขนาดนี้นะกับรถนะปี 12 ลูกค้าบอกเลยคุ้มกับคุ้ม
นะครับแล้วดูนะครับห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ
แน่อย่างที่นุ้ยบอกเนาะเครื่อง
นะ
Duo VVTi ใช่ไหมพี่หนึ่งตัวนี้
ใช่ครับผม เห็นไหมครับสวยงามนะครับ
ทนทานมาก
หรือที่เขาเรียกนะครับสมญานามนะครับของโตโยต้ารถผีสิงนะครับบอกเลย <laughs> มันทนนะครับ
ใช่ไหม ใช้นานเกินไป
ไม่มีคำว่าจุกจิกนะครับเดินทางไกลนะครับไม่มีคำว่าหลอกเจ้าแน่นอนนะครับที่ไปกินข้าวลิงไม่มีนะบอกได้เลยว่าท่านคุ้มแน่นอนขอให้มาดูรถนะครับ
คุ้มค่า ถูกต้องค่ะคุ้มค่าคุ้มราคานะคะขออย่างเดียว Toyota Altis มันเป็นรถที่ทนแต่ขออย่างเดียว1คือไม่ใช่รถแท็กซี่2คันนี้ไม่ได้ติดแก๊สค่ะลูกค้าค่ะบอกเลยประหยัดคุ้มค่ามากๆเลยเนาะกับราคาแค่
ถูกต้องครับ
239,000 บาทเท่านั้นพี่หนึ่งค่ะ
ใช่ครับผมนะครับใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดก็ดีนะครับเราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับชาวไร่ชาวนาเกษตรกรนะครับแบกหาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งขายแผงลอยทุกอย่างนะครับบอกให้เลยนะครับว่าเข้ามาปรึกษากันนะครับและท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวังถ้าไม่ได้มานะครับเราคุยกันทางไลน์นะครับส่งที่ตั้งมาเดี๋ยวเราจะส่งไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปหาท่านถึงบ้านนะครับผม
ถูกต้องค่ะ พี่หนึ่งฝากเบอร์ให้ลูกค้านิดนึงค่ะ
นะครับเบอร์ผมนะครับ
<laughs>
052525562 นะครับผมชื่อหนึ่งนะครับผมเบอร์น้องนุ้ยครับ
เบอร์นุ้ยนะคะ 096-189-8698 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าขา2คนเรานะคะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่หนึ่งเนาะฝากกับ
ใช่ครับผม
Toyota Altis คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเนาะใครที่สนใจติดต่อนุ้ยกับพี่หนึ่งได้เลย
ครับผมวันนี้ก็ต้องจากกันไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ